เราก็เลยพิจารณาเรื่องธรรมะ พูดถึงว่าเดรัจฉานวิชา มันก็น่าคิดอยู่นะลูกนะ ถ้าจะพูดถึงว่าตัวเองเป็นคนทำ เวลาเรื่องมันเกิดก็ไปโทษคนอื่น เดรัจฉานวิชานี่มันมีแต่โทษล้วนๆนะลูกนะมันไม่มีประโยชน์ใดๆนะ แต่มันไม่ลงกันนะลูกนะ เพราะว่า มันเป็นเรื่องระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์เนี่ย นี่แหละเดรัจฉานวิชานี่ระวังนะลูกนะ หลวงปู่ลากเขียนประตูผู้จะก่ออีเทศอย่างเอาจริงเอาจังนะเรื่องเดรัจฉานวิชานี่ ไม่มีประโยชน์มีแต่โทษล้วนๆไม่ใช่ทางมรรคทางผล ไม่ใช่ทางหลุดทางพ้น มีแต่ โทษล้วนๆกรรมล้วนๆบาปอกุศลล้วนๆ ในเวลาที่มันอะไรล่ะเขาเรียกว่ามันส่งผลขึ้นมาแล้วก็จะบอกว่าคนนั้นทำคนนี้ทำ ก็ใครเป็นคนทำอ่ะ ก็ตัวเราเองเป็นคนทำ นี่เรื่องของเรื่องมันอ่ะ ในสมัยที่เราเป็นฆราวาสเนี่ยเราไปกราบหลวงปู่ลาเขมประตูวัดปู่เจ้าก่อนท่านเทศตลอดนะเรื่องเดรัจฉานวิชาเนี่ย เดรัจฉานวิชาไม่มีประโยชน์มีแต่โทษล้วนๆไม่ใช่ทางมรรคไม่ใช่ทางผล พระพุทธองค์ทรงห้าม ผู้ที่บวชในศาสนาหรือผู้ที่ถือพุทธศาสนาเรียนเดรัจฉานวิชา ทุกวันนี้กินกันเลยอ่ะ